ก็เราต้องรักษาเกมของเราในเรื่องของการเล่นนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟของเราเนี่ยมันทำให้เรื่องของเกมเราไม่ค่อยลื่นนะครับ ในสัปดาห์นี้เราพยายามเน้นมากขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ก็ปีนี้ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของการพัฒนาของเขาเนี่ยผมว่าเขาพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงรูปแบบการเล่นด้วย เขามีความเร็วมากขึ้น แล้วก็มีบล็อกที่สูงใหญ่นะครับ แต่เราของเราเองเนี่ยเราต้องพยายามในเรื่องของการเล่นและคุมสเต็ปของเราในเรื่องยุทธวิธีของเราให้ได้นะครับผม
สำหรับเกมกับเยอรมันนะคะ เราก็จะไม่ประมาทแล้วก็ทำเกมทีมของเราให้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะเน้นการรับเสิร์ฟพรุ่งนี้ก็คือเราต้องโฟกัสตั้งแต่สิ่งแรกคือการรับเสิร์ฟแล้วก็ค่อยค่อยเป็นระบบของเราไปค่ะ
ครับก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเราเอ่อมานี่เราก็ก็แก้ไขข้อบกพร่องของเราจนแบบว่าเอ่อมันเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วค่ะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะสู้ได้แน่นอน
เราก็ซ้อมทีมเรามาพอสมควรนะคะก็แล้วก็เตรียมทีมเขาด้วย แต่ว่าหนูว่าพรุ่งนี้เราก็น่าจะเล่นด้วยความอ่า ไม่ประมาทเขา คือเยอรมันอ่ะเขาต้องมาใส่กับเราแน่นอนทุกๆอย่างทั้งเรื่องการเสิร์ฟเรื่องการบล็อกอะไรเงี้ยเขาก็ทำการบ้านเรามาดีแน่นอน แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะเล่นด้วยความสุขและก็ความเชื่อมั่นของตัวเองค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้กับเยอรมันนะคะ เราเตรียมทีมกันมาหลายวันแล้วก็ถือว่า มั่นใจในเพื่อนร่วมทีมค่ะ สู้